สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวการนั่งรถไฟไปเที่ยวอยุธยานะ แล้วก็เริ่มต้นด้วยสถานีชุมทางบางซื่อไปถึงสถานีอยุธยาด้วยตั๋วราคา 61 บาท ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆ ก็ถึงอยุธยาได้แล้ว แล้วเราก็มาถึงสถานีอยุธยา ในการเที่ยวอยุธยาครั้งนี้เนี่ยเราก็จะเช่ามอเตอร์ไซค์เที่ยวนะ ร้านเช่าก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสถานีอยู่เป็นซอยเล็กๆ เดินเข้าไปก็จะมี 2-3 ร้านได้เลย ก็จะมีให้เลือกมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นราคา 200 บาท 300 บาท หรือว่าจะเช่าจักรยานก็ได้นะ 50 บาท แต่เราอะเช่ารถมอเตอร์ไซค์200 บาท เขาก็จะแจกแผนที่ให้เรานะ แล้วก็อธิบายเส้นทางว่าควรจะไปที่ไหนดี ไปที่ไหนบ้าง แล้วก็ก่อนกลับเนี่ยให้เราอะเติมน้ำมันให้เต็ม แล้วก็ค่อยไปคืนเขา วัดแรกที่เราเลือกไปเที่ยวเนี่ยก็คือวัดมหาธาตุนะ ก็แบบวัดแรกก็ประทับใจเลยคือกว้างขวาง แล้วก็มีที่จอดรถให้นะ นี่ก็เป็นตั๋ว เราจะต้องจ่ายตั๋ว เพื่อที่เข้าไปเที่ยวชมนะ มันก็จะมีราคาแบบเป็นเหมาเลยก็มีเราอะเลือกเหมา 40 บาท แล้วก็บัตรเข้าชมแบบเหมาเนี่ยสามารถไปวัดอื่นได้ แล้วก็เราก็เอาบัตรเนี่ยไปให้เขาปั๊มด้านหลังนะ แล้วก็ตรวจเข้าไปได้เลย ไม่ต้องมาจ่ายเพิ่มอีก ก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอยุธยาค่อนข้างร้อนมากเลยนะ <laughs> สำหรับเรา คือใครไปเนี่ยก็แบบเตรียมพัดลมอะไรอย่างงี้ไปนิดนึง แต่ก็มีส่วนที่ร่มรื่นแล้วก็แบบ ชื่นชมบรรยากาศเมืองกรุงเก่า สวยมากเลย วัดที่สองที่เราจะไปเนี่ยก็คือวัดธรรมิกราช ข้างในก็จะมีที่ทำบุญเยอะแยะเลย ช่วงที่เราไปนี่ก็เป็นช่วงวันอาสากับวันเข้าพรรษานะ แล้วก็ทำบุญหล่อเทียน ต่อไปแล้วก็จะไปที่วิหารพระมงคลบพิตรนะ ที่นี่ก็ใหญ่โตแล้วก็มีคนแบบแต่งตัวสวยๆเช่าชุดกันเยอะแยะเลย แล้วก็เราเดินทะลุมาที่วัดพระศรีสรรเพชญ์ วันนี้เราชอบมาก แล้วก็มันจะมีแอปพลิเคชันที่แบบสามารถดู มันเป็นแบบ AR สามารถดูได้เลยว่าตรงเนี้ยเราเอามือถือเราถ่ายขึ้นไปนะ ก็จะเห็นว่าเมื่อก่อนน่ะ สมัยก่อนน่ะ มันเป็นลักษณะยังไง ก็แบบมันสุดยอดมากเลย เหมือนแบบย้อนเวลาไปหาอดีตเลย แล้วเราก็เดินกลับมาที่วิหารพระมงคลบพิตรนะ ที่นี่คนค่อนข้างเยอะ แต่ข้างในเนี่ยก็จะมีที่ทำบุญ เราเป็นสายมู เราก็เลยเสี่ยงเซียมซีก็ได้แบบใบที่1เลยจ้า แล้วเราก็เริ่มหิวแล้ว ก็เลยไปตระเวนกิน ร้านแรกที่เรากินก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กเจ้าเก่า เนี่ย ชามละ 20 ก็ซัดกันไปเลย คนละสี่ชามจุกๆ แล้วเราก็มาต่อที่ร้านบ้านข้าวหนม เป็นคาเฟ่สไตล์แบบขนมไทยอ่ะ มีหลายแบบหลายชนิดมากนะ บางแบบเราก็ไม่เคยเห็นไม่เคยกิน เขาก็จะให้กระจาดมา ให้เราเลือกหยิบขนมแล้วก็ไปชำระเงินแล้วก็นั่งกินกันได้เลยจ้ะ ขนมไทยที่เนี้ยมันไม่หวานมากนะ มันหวานกำลังดีเลย แบบใครที่ชอบกินขนมหวานอะ แบบสไตล์ขนมไทยอะ แนะนำให้มาลองที่ร้านนี้ได้เลยนะ แนะนำเลยจ้ะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะไปถนนสายโรตี ก็ไปหาโรตีซื้อกัน แล้วก็ไปร้านดังๆ ซื้อกลับมาคือแป้งอะหอมมากเลย อ่ะ แล้วก็ไปร้านเสือร้องไห้ต่อนะ คือแบบอยากลองก๋วยเตี๋ยวเรือ ที่นี่ก็จะเป็นแบบร้านแอร์นะ ก็ก๋วยเตี๋ยวอะอร่อย แต่ติดเค็มไปนิดนึง แต่แบบเนื้อเขาแบบดีมาก ดีมากๆสำหรับเรา ลูกชิ้นเขาก็อร่อยนะ เราเลือกเป็นแบบเส้นบะหมี่นะ บะหมี่เปาะ คือแบบอยากกลับไปกินอีกรอบนึงเลยอะ ก่อนที่เราจะกลับไปกรุงเทพนะ เราก็มีอีกวัดหนึ่งที่เราอยากไป ซึ่งคนที่ให้เช่ารถอะ เขาก็แนะนำวัดนี้นะ ก็ชื่อว่าวัดชัยวัฒนาราม คือแบบไปแล้วแบบสวยมากจริงๆ คือกว้าง แล้วก็ตรงข้ามของวัดเนี่ยจะมีร้านเช่าชุดไทย ชุดต่างๆอะ แบบเยอะมากๆ แต่ละคนก็จะแต่งตัวใส่ชุดไทย สวยๆ สไตล์แบบอเจ้าอะเนาะ นี่ก็เป็นวัดที่แบบเก่าแก่เลยอะ สวยมากจริงๆ นี่ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราเที่ยวเสร็จแล้ว แล้วก็กลับไปคืนรถ แล้วก็ไปสถานีรถไฟรอกลับกรุงเทพกันจ้า